สวัสดีครับเพื่อนๆครับพบกับ wangkham Family ครับหลังจากที่ไปจับปลานะครับวิทย์ปลามาแล้วก็มาทำอาหารกินกันนะครับ ก็จะได้ปลาอะไรบ้างนะครับ ไปลุ้นกันแล้วก็ไปย่างปลากินกันเลยครับผม ครับปลาที่เราได้ก็มีพอสมควรนะครับ ก็ได้ปลาตะเพียนปลาเพาะที่เลี้ยงไว้นั่นแหละครับ พี่น้องหลายปลาอยู่นะครับปลาสลิดก็ได้น้อยเดียวนะครับปลาบึกก็ยังเจออยู่นะครับ ยังมีอยู่สองสามตัว ยังไม่ไปไหนนะครับปลานิลนะครับปลานิลก็มีทั้งตัวใหญ่ แต่ส่วนมากก็ตัวน้อยตัวเล็กนะครับ ผมก็ได้การอยู่ครับพอได้กินอยู่ครับ
ครับปลาส่วนหนึ่งเราก็จะมาทำเนาะเราก็จะมาทำชำแหละนะครับเห็ดปลาแห้งครับพี่น้องตากแดดครับผมพวกปลาตัวหน่อยมันปลาตะเพียนปลาขาว จากธรรมชาตินะครับ มันก็ขึ้นมาอยู่ในแปลงนาผมจะเอาไปเห็ดนะครับเห็ดปลาแห้งไว้ทอดกินตำบักหุ่งส่วนปลาตะเพียนอ่าปลานิลนี่ก็สิไปย่างครับผมไปย่างตัวใหญ่อยู่ได้ครับผมนี่ครับปลาตะเพียนนะครับ กลุ่มที่โตใหญ่นี่จักหน่อยเฮาก็สิมาย่างกินครับโอ้โหสุดยอดแล้วมันจวดๆพี่น้องเอ้ยข้าวไหม้ปลามันครับผมเดี๋ยวผมสิเอาจานมาใส่กันครับสุกแล้วครับสุกแล้วคักขนาดครับเดี๋ยวเราจะเอาปลานิลมาย่างมันข้าวข้างแปลงหน้าเอาคือเก่าครับ <laughs> ไฟแสงสีสีสันเอาคือเก่าครับผมเด็กๆกันเบิ่งคอมเล่นคอมพิวเตอร์ไปโทรศัพท์ไปเดี๋ยวเราก็ย่างปลามันจวดๆครับปลาธรรมชาติเขาเลี้ยงในแปลงหน้ามันแซ่บครับผมนี่ครับเกี่ยวเขาแล้วก็เอาปลาแล้วน้ำมันสีแห้งก่อนครับผมพี่น้องเอ้ยเราจำเป็นต้องจับครับ ส่วนหนึ่งผมก็เอาไปปล่อยในสระสระนะครับปลานิลนะครับปลานิลตัวอ้วนอยู่ด้วยครับไอ้น้องตัวอ้วนเป็นตะพอเองอยู่ครับนี่ครับ ผมย่างไฟแล้วครับ เป็นปลาเผาเอาแล้วย่างธรรมดา <laughs> เอาแล้วครับ โอ้ยเพื่อนๆได้มากินนะครับวันนี้ตำหมกทั่วครับตำหมกทั่วกับปิ้งปลาครับขนาด
เพื่อความเสียง
ครับสดๆครับไอ้น้องนี่ครับปลานิลปลาตะเพียนเนาะไปครับไปลุยกันครับผมโอ้ยเขาก็ห่อนขนาดดาบมือจวดๆ
พริกเผา
กินกันครบทีมครับวันนี้ครับผมยามมื้อแลง
เมืองนา
<laughs> หิมทงคือเอาก็หิมทงไฟมันอยากสลัวจังหน่อยเลยครับพี่น้องเด้อนี่ครับ
นายแล้วมันอยู่ตรงเดียว
อืม
นายมันไม่คิดตรง
อืมแล้ว
พากันหมุดขี้ตมมาครับผม
เบิ่งเจือว่าจะ
มาย่ำแกงหมกไว้เด้อหมกเอิญแกง
โอ้ปลานิลครับตัวนี้ปลานิลร้อนๆเลยจากเตาครับ
อืม
อืม
กินทำไมพริก
น้องบ่ฝาก
อืม
มันไม่หรอก
เบิร์ดครับปลาตะเพียนแห่งมันเนาะ
อืม
มันจวดๆปลามันกินเม็ดเขาแล้ว แปลงหน้าครับ นะครับไป
อืมถึกถี่มันคมว่าสัน
อืม
ตัวนี้ก็ถึกกี่ดอก
อืมหนังมันแซ่บขนาดไหน
คง น้ำมันกรอบอยู่บ่
ไปไฟสูงก็ขอย่าง
พริกกินทำไมหรอก
นะครับ
หนังปลาตะเพียนกินได้ไหม
อ่า
กินตัวที่มันไม่ไหม้นี่ลูกนี่
พอเราใช้ไฟสูงๆจะจอดมากเอามุกลงต่ำอีกใหม่อีก
อ้าวมันจะบ่สูงง่ายได้ปลาตะเพียนมันมันใหญ่
ไฟยังสูง
มันต้อง
สุกมันเขาจุ่มปิ้งจุ่ม
มันท่านกิน
อืมครับฮะ
ตัวนี้เพื่อนเนี่ย บีเจ็ด
ปลานิ่นครับ เนื้อฉ่ำหมดผมยังอ้วนครับ
บ่กิน
พริกก็เศร้าแล้วพริก
บ่กินของเขา
ฮะ
บ่กินของเขา
ครับผมเพื่อนๆครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ อีเมเลครับปิ้งปลาแซ่บๆแล้วก็ตำถั่วครับผม โอ้ถอดโบเบิร์ดครับปิ้งหลายโพด นะครับแซ่บขนาดครับปลาตะเพียนมันจวดๆเขาครับบรรยากาศเขาไม่ปลามันครับผม
ปลาไม่เลย
แซ่บปลานิ่นก็คักครับผมพอดีโตเป็นได้กิน
เราจะมา กินของ
โอเคนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับขอบคุณครับผม